คำขวัญอำเภอท่าฉาง ฟาร์มหอยแครง แหล่งกุ้งกุลาดำ แห่พระน้ำประจำปี ประเพณีแข่งเรือ ล้นเหลือนาข้าว มะพร้าวหมากพลู งามหรูธารน้ำร้อน อนุสรณ์พ่อท่านแบน หมื่นแสน ตาลโตนด ของโปรดเคยกรุ้ง สกลอำเภอท่าฉาง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ถนนพุนพินชยา ตำบลเขาถ่าน อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการจัดการศึกษาสามประเภท ประกอบด้วย การจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีนางสาวจิราพร สิทธิฤทธิ์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรจำนวน เก้า คน ประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน หนึ่ง คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่ง คน พนักงานราชการจำนวน เจ็ด คน ตำแหน่งครูอาสาสมัครจำนวน หนึ่ง คน ครูกศนตำบลจำนวน หก คน ปรัชญากศนอำเภอท่าฉาง คุณธรรมนำความรู้สู่ความพอเพียง วิสัยทัศน์กศนอำเภอท่าฉาง จัดและสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพื่อนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ กศนอำเภอท่าฉาง มีจิตอาสาพัฒนาตนเอง เอกลักษณ์ กศนอำเภอท่าฉาง เป็นองค์กรที่บูรณาการ องค์กรความรู้สู่ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าฉาง ขอนำเรียนผลสรุปการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ การดำเนินงานตามภารกิจ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกลอำเภอท่าฉาง มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้ประชาชน เยาวชน กลุ่มเป้าหมายต่างๆ ที่ขาดโอกาสและพลาดโอกาสทางการทางการศึกษา ได้รับการบริการการศึกษาอย่างทั่วถึง และเทียบเท่ากัน ได้รับความรู้ข้อมูลข่าวสาร การศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ สามารถเลือกรับบริการ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยได้อย่างถูกต้อง และยกระดับตนเองให้สูงขึ้น ใช้เป็นพื้นฐานในการแสวงหาความรู้ในระดับที่สูงขึ้น สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีนักศึกษาจำนวน หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน และมีกศน.ตำบลเป็นกลุ่มที่พบกลุ่มจำนวน หก ตำบล สกล.อำเภอท่าฉาง มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนให้กับนักศึกษาทุกๆ กศน.ตำบล ในหลายรูปแบบ เช่น โครงการสอนเสริมรายวิชา คณิตศาสตร์ โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โครงการรวมพลคน To be number one เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้นำความรู้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้แสดงออกถึงทักษะความสามารถด้านต่างๆ การเทียบระดับการศึกษา เพื่อให้ผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับได้รับความรู้ผ่านการประเมินตามเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งด้านมิติประสบการณ์ มิติความรู้และความคิด และการสัมมนาวิชาการ เป็นบุคคลที่ได้รับการยกระดับการศึกษา ที่มีความรู้และประสบการณ์ในอาชีพที่สูงขึ้น มีคุณธรรมจริยธรรม และมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ในรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีผู้ที่เข้ารับการประเมินจำนวน สิบเก้า คน งานการศึกษาต่อเนื่อง สกล.อำเภอท่าฉาง ได้มีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ครบทั้ง หก กศน.ตำบล ตามภารกิจดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง กลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ผู้ที่เข้ารับโครงการมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะทางด้านอาชีพและผู้ประกอบการ ทำให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จำนวน สี่สิบสี่ หลักสูตร จำนวนกลุ่มเป้าหมาย เจ็ดร้อยสาม คน เช่น หลักสูตรการทำหมูแดดเดียว หลักสูตรการทำแชมพูสระผม หลักสูตรการทำไตปลาแห้ง สอง ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน ห้า หลักสูตร จำนวนกลุ่มเป้าหมาย เก้าสิบ คน เช่น หลักสูตรช่างทาสี หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ ประเภทชั้นวางของ สาม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ จำนวน หนึ่ง หลักสูตร จำนวนเป้าหมาย สิบห้า คน เช่น หลักสูตรการจัดดอกไม้ในพิธีต่างๆ สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะชีวิต และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม จำนวน สี่ หลักสูตร จำนวนกลุ่มเป้าหมาย แปดสิบเอ็ด คน เช่น หลักสูตรการเต้นบาสโลป และการเต้นแอโรบิก การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมและชุมชน และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม จำนวน ห้า หลักสูตร จำนวนกลุ่มเป้าหมาย แปดสิบสอง คน เช่น หลักสูตรการปลูกพืชผักสวนครัว หก การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งยังมีความรู้ในการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว และมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี จำนวน สอง หลักสูตร กลุ่มเป้าหมาย สามสิบสอง คน เช่น หลักสูตรการปลูกพืชผักสวนครัว หลักสูตรการปลูกพืชผักออร์แกนิก การศึกษาตามอัธยาศัย ประชาชนทุกช่วงวัย มีนิสัยรักการอ่าน และมีพฤติกรรมรักการอ่าน ตลอดจนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้กศน.ตำบล เป็นแหล่งการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองของนักศึกษากศน.เช่น โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โครงการ Book to You กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการพาน้องกลับมาเรียน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่พลาดโอกาส ได้กลับมาสู่ระบบการจัดการเรียนการสอน และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม โครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสื่อสารภาษาอังกฤษ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม โครงการจัดและส่งเสริม การจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการใช้ดิจิทัลเบื้องต้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย สกล.อำเภอท่าฉาง มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ และประสานความร่วมมือ เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนภารกิจต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ได้รับการยอมรับและความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ ตลอดจนพัฒนา สกล.อำเภอท่าฉาง สู่หน่วยงานภายในและภายนอกได้อย่างชัดเจน จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าฉาง ส่งผลให้ได้รับการรับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ได้รับการคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า บริการดีเด่นระดับจังหวัด ผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากเส้นพลาสติก กศน.อำเภอท่าฉาง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงาน กศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง ได้ผ่านการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ กศน.ดีเด่น ระดับอำเภอ ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมคลองไทร กศน.ตำบลคลองไทร อำเภอท่าฉาง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงาน กศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี สาม กศน.ตำบลคลองไทร ได้รับการประเมินคัดเลือกเป็น กศน. ห้า ตำบล ห้า ดี พรีเมียม ระดับอำเภอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงาน กศน.จังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่ นางสุจิลา วรรณศรี ครูกศน.อำเภอท่าฉาง ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูดีศรีสุราษฎร์ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ห้า นางชลิตาศรีเมือง ครูกศน.ตำบล กศน.อำเภอท่าฉาง ได้รับการคัดเลือก ประเภทครูกศน.ตำบลดีเด่น รางวัลครูดีศรีกศน.ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษา นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี หก นางเยาวรัตน์ บัวภูล ครูกศน.ตำบล กศน.อำเภอท่าฉาง ได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติให้เป็นครูดีศรีสุราษฎร์ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากผลงานที่กล่าวมาเบื้องต้น เป็นความสำเร็จ และนำความภาคภูมิใจแก่ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าฉาง รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติให้เกิดผลกับผู้เรียนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนและสังคม ทีมงานและคณะผู้จัดทำขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้